รากแก้วแห่งความสำเร็จ หัวใจของมนุษย์ในธุรกิจเครือข่าย ในป่าใหญ่ ต้นไม้ที่เติบโตสูงใหญ่ไม่ใช่เพราะลำต้นหรือกิ่งก้านที่งดงามเพียงอย่างเดียว แต่เพราะรากแก้วที่หยั่งลึกลงดิน คอยดูดซึมสารอาหารและยึดโยงต้นไม้ให้อยู่รอดท่ามกลางพายุแรง เช่นเดียวกับในธุรกิจเครือข่าย หากเปรียบองค์กรเป็นต้นไม้ สมาชิกในเครือข่ายคือรากแก้วที่คอยสร้างเสถียรภาพ และส่งพลังงานให้กับองค์กรเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน รากแก้วของมนุษย์ในธุรกิจเครือข่ายคืออะไร รากแก้วในที่นี้หมายถึงคุณลักษณะสำคัญของมนุษย์ในธุรกิจเครือข่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขากลายเป็นบุคคลที่ไม่เพียงอยู่รอด แต่ยังสามารถเติบโตและช่วยส่งต่อความสำเร็จให้ผู้อื่นได้ 1. ความเชื่อมั่นในตัวเอง รากแก้วเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง หากคุณ ไม่เชื่อว่าคุณสามารถสำเร็จได้ โอกาสในธุรกิจเครือข่ายก็จะกลายเป็นเพียงความฝัน 2. ความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ การทำธุรกิจเครือข่ายไม่ได้วัดกันที่ความสามารถในการขายสินค้า แต่คือการสร้างความเชื่อใจกับผู้คน การที่คุณเชื่อมโยงความฝันและแรงบันดาลใจของคนในทีมให้เติบโตไปด้วยกัน คือหัวใจสำคัญ 3. การเรียนรู้และปรับตัว ธุรกิจเครือข่ายมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คนที่เปรียบเสมือนรากแก้ว จะพร้อมเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ 4. ความสามารถในการถ่ายทอด ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ธุรกิจที่คุณทำคนเดียวสำเร็จ คุณต้องมีศักยภาพในการถ่ายทอดความรู้ วิธีการทำงาน และแรงบันดาลใจให้ทีมสามารถเดินตามคุณได้ 5. ความซื่อสัตย์และจริงใจ รากแก้วที่แข็งแรงต้องหยั่งลึกด้วยความซื่อสัตย์ การยืนหยัดในหลักการที่ถูกต้องทำให้ทีมไว้วางใจและพร้อมเดินเคียงข้างคุณ ธุรกิจเครือข่ายที่ไร้รากแก้วเปรียบดังต้นไม้ที่ล้มง่าย หากองค์กรธุรกิจเครือข่ายไม่มีสมาชิกที่เปรียบเสมือนรากแก้ว ไม่ว่าผลิตภัณฑ์จะดีเพียงใดหรือแผนการตลาดจะดึงดูดใจแค่ไหน องค์กรนั้นก็จะขาดความมั่นคงและไม่อาจยืนหยัดในระยะยาวได้ ความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายไม่ได้วัดกันที่ความรวดเร็ว แต่คือความยั่งยืนที่สร้างได้จากรากฐานที่แข็งแรง รากแก้วที่ส่งพลังต่อไปถึงเครือข่าย มนุษย์ที่เปรียบเสมือนรากแก้วในธุรกิจเครือข่าย ไม่ได้ทำหน้าที่เพียงหยั่งลึกเพื่อความมั่นคงของตัวเอง แต่ยังช่วยแตกแขนงรากเล็กๆ ส่งพลังงานและสารอาหารไปยังเครือข่ายของทีม นี่คือกระบวนการส่งต่อความสำเร็จที่แท้จริง รากแก้วไม่ได้มองหาแสงแดด แต่มุ่งหยั่งลึกเพื่อให้ต้นไม้ยืนหยัดได้ แม้ในวันที่พายุโหมกระหน่ำ คุณคือรากแก้วขององค์กรแล้วหรือยัง ในธุรกิจเครือข่ายคำถามที่สำคัญไม่ใช่ว่าคุณจะขายได้มากแค่ไหน แต่คือคุณได้หยั่งรากลึกพอที่จะเป็นพลังให้ทีมเติบโตหรือยัง เพราะสุดท้ายแล้วความสำเร็จไม่ได้เกิดจากต้นไม้ที่เติบโตเร็ว แต่เกิดจากต้นไม้ที่ยืนหยัดนะได้ในทุกสภาพแวดล้อม ธุรกิจเครือข่ายไม่ได้ต้องการคนเก่งเพียงคนเดียว แต่ต้องการคนที่พร้อมเป็นรากแก้วที่มั่นคง ส่งพลังต่อไปให้ทุกคนในทีมเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน